วันพฤหัสบดีที่ สามสิบ มีนาคม สองพันยี่สิบสาม หัวข้อ ราชาภิเษก ข้อพระคัมภีร์ มัทธิวบทที่ ยี่สิบเจ็ด ข้อ ยี่สิบเจ็ด กไก่ ข้อ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด กล่าวว่า พวกทหารของเจ้าเมืองและเปลื้องฉลองพระองค์ออก เอาเสื้อสีแดงเข้มมาสวมพระองค์ เอาหนามสานเป็นมงกุฎสวมพระเศียรพระองค์ แล้วเอาไม้อ้อให้ถือไว้ในพระหัตถ์เบื้องขวาของพระองค์ และได้คุกเข่าลงต่อพระพักตร์พระองค์เยาะเย้ยว่า กษัตริย์ของพวกยิวเจ้าข้า ขอทรงพระเจริญ แล้วก็ถ่มน้ำลายรด และเอาไม้อ้อนั้นตีพระเศียรพระองค์ เมื่อเยาะเย้ยพระองค์แล้ว เขาถอดเสื้อนั้นออก และเอาฉลองพระองค์สวมให้ และนำพระองค์ออกไป เพื่อจะตรึงเสียที่กางเขน ราชาภิเษกเป็นพิธีสวมมงกุฎให้กับกษัตริย์องค์ใหม่ ผู้วางแผนพิธีจะคิดถึงทุกรายละเอียด เพราะประชาชนที่เฝ้าดูจะมองหาความหมายที่อยู่ในพิธีนั้น ประชาชนจะมองดูว่าพิธีดังกล่าวบอกอะไรกับเขาบ้างเกี่ยวกับกษัตริย์องค์ใหม่ และวิธีการที่ท่านจะปกครองบ้านเมือง ถ้าเช่นนั้น พิธีสวมมงกุฎของพระเยซูแสดงอะไรให้เราเห็น พิธีนี้เกิดขึ้นต่อหน้าฝูงชน ทุกคนในฝูงชนนั้นเป็นปฏิปักษ์กับชีวิตของพระองค์ พระเยซูถูกถอดเสื้อออกและถูกเยาะเย้ย ประชาชนเอาเสื้อคลุมสีแดงเข้มมาสวมให้กับพระองค์ ไม่ใช่เพื่อให้เกียรติพระองค์ แต่เพื่อล้อเลียนพระองค์ มงกุฎของพระองค์ทำด้วยหนาม และคทาของพระองค์ทำด้วยไม้อ้อ และเขาใช้น้ำลายเป็นน้ำมันเจิมพระองค์ นี่เป็นกษัตริย์แบบไหน นี่เป็นกษัตริย์ที่ทนทุกข์ ผู้ซึ่งกำลังจะสละพระชนชีพของพระองค์ เพื่อประโยชน์ของประชากรของพระองค์ นี่คือกษัตริย์ที่ถูกปฏิเสธ ผู้ซึ่งจะสิ้นพระชนเพื่อช่วยประชาชนทุกคนที่กำลังเยาะเย้ยพระองค์ นี่คือกษัตริย์ที่เต็มไปด้วยความรัก เพราะพระองค์ทรงสามารถหลีกหนีจากการถูกทำร้ายนี้ได้ทุกเวลา แต่ตัดสินใจที่จะรับเอาสิ่งนี้ไว้เพื่อช่วยเราทั้งหลายให้รอด เราจะหากษัตริย์ที่ประเสริฐกว่านี้ได้จากไหนเล่าคำอธิษฐาน ข้าแต่พระเยซูเจ้า ขอพระองค์โปรดเป็นกษัตริย์และพระผู้ช่วยให้รอดของข้าพระองค์ตลอดไป อาเมน